ศีลมีที่สุดกับไม่มีที่สุดสุดด้วยลาภยศญาติอวัยวะหรือชีวิตถ้าไม่มีที่สุดเป็นศีลของอริยบุคคล ตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป ให้บี้มดตัวหนึ่งจะให้ สิบล้าน โสดาบันบอก ไม่เอาเงิน ไปไกลๆการบี้มดนี้เป็นบาป ให้โกหกคำหนึ่ง ถ้าโกหกจะช่วยพ่อที่ออกที่อยู่ในคุกออกมาให้ บอกให้พ่อติดคุกไปพ่อทำผิด ไม่งั้นบารมีไม่ถึง อ่านหลักการดูแลแบบประคับประคองง่ายๆนะครับตามไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญาใช่ไหม เอาทุกข์ออกเอาสุขให้มีใจว่าง แต่ทุกข์ต้องหาให้เจอในทุกข์ กายหรือใจ สังคมจิตวิญญาณอันไหนมีทุกข์เอาออก เอาสุขให้ เราคงไม่ทำคนเดียวทั้งหมดเลยนะมันต้องทำเป็นทีมเนาะ มันคุยกับ แพทย์เจ้าของไข้คุยกับคุณหมอด้วยนะครับคุยกับพยาบาลหน้างาน ถ้าทุกข์ยังไม่ออกเอาสุขไปให้อะมันก็เท่ากับหินทับหญ้า เป็นสมถะกรรมฐานเยอะหน่อยนะ มันต้องมีวิปัสสนาได้เอาทุกข์ออกด้วยนะครับ เอาสุขให้มันเต็มหน่อย แล้วมีใจว่างมันจะเกิดขึ้นตามมา หมดเวลายังครับ พระธรรมคุณมีอยู่แล้วนะครับ เป็นสิ่งที่ผู้ปฏิบัติเพิ่งเห็นได้เอง ไม่ขึ้นกับกาลเวลาเพราะฉะนั้น ธรรมะจึงสำคัญกว่าเวลา เพราะไม่ขึ้นกับกาลเวลา เป็นธรรมดาที่เรียกให้มาดูมาชมเพราะฉะนั้นถ้าทุกท่านทำด้วยใจจากข้างในจริงๆออกมา เดี๋ยวก็เป่าร้องมาดูมาชมมา มาทำงานเนี่ยกันเยอะแยะ แล้วความดีจะไม่ตายไปไหนนะครับ เป็นธรรมอันควรน้อมเข้ามาใส่ตนไม่ใช่ฟังอยู่จดอยู่แต่ในกระดาษเอามันเข้ามาใส่ในชีวิตประจำวันเราให้ได้ นะครับ แล้วจะรู้จัก มันรู้เฉพาะตนแล้วมันมันจะลึกขึ้นละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆเวลาทำไป เราก็จะได้เป็น สุปฏิปันโนเป็นอุชุปฏิปันโนเป็นญายะเป็นสามีจิปฏิปันโนได้เต็มที่นะครับ เราก็จะกลายเป็นสงฆ์สาวกของพุทธองค์นั่นเอง ซึ่งสมควรแก่การ คำนับต้อนรับทำบุญ และกราบไหว้ หรือผมก็ยังไม่ได้พูดเรื่องกำลังใจสี่ระดับเลย <laughs> จ้าจ้าขอโทษจ้า เอาเดี๋ยว เอาอีกไหม แค่มีคำถามนะ
เมื่อสักครู่เห็นสไลด์นะคะที่ว่าตายที่บ้าน
ตายที่บ้าน
หรือที่โรงพยาบาลอยู่นะคะ
ตายที่โรงพยาบาลโอเคเป็นเป็นเทคนิคหนึ่งที่ใช้
ค่ะ
พูดคุยกับญาติผู้ป่วยเนาะ คุยกับผู้ป่วยก็ได้ถ้าผู้ป่วยคุยได้แล้วก็ ช่วยเขาตัดสินใจนะครับว่าจริงทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียเป็นหยินหยางกันอยู่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้น การตายที่บ้านก็มีข้อดีข้อเสียการตายที่โรงพยาบาลก็มีข้อดีข้อเสียเพราะฉะนั้นถ้า list ออกมาได้มากที่สุดแล้วเราดูว่าช่องไหนสำคัญกับเขาที่สุดเขาถึงจะเลือกได้ถูกว่าเขาจะไปไหน แต่เขาไม่ได้ว่าตายที่ไหนนะครับจริงๆแล้ว คำถามนี้คุณอยากตายที่ไหนนี่ดูสะเทือนเนาะแต่บอกว่า คุณอยากใช้ชีวิต อย่างดีที่สุดช่วงสุดท้ายที่ไหน อย่างนี้ดูซอฟลงไหม อย่าใช้คำว่าตายนะ เพราะบางทีมันดูไม่ค่อยซอฟอะไร สไลด์นี้ให้หมดให้หมดนะครับ ไม่ ไม่ได้เก็บไว้ แต่ความเข้าใจมันจะต้องแบบปฏิบัติก่อน แล้วมันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะครับถ้ามีโอกาสมารีวิวอีกทีอาจจะลึกขึ้นลึกขึ้นนะครับ มีคำถามไหมครับ จ้ะ
กันนี่แหละค่ะตอนนี้กำลังเป็นมะเร็งลำไส้อยู่แล้วก็จะมีปัญหามากว่า เวลาญาติเข้าไปคุยเขาจะเป็นคนแบบ โมโหฉุนเฉียวแล้วก็แบบไม่ฟังใครเลยค่ะกำลังคิดกันอยู่เพิ่งเพิ่งคุยกันเมื่อวานกับกับพี่บอกว่าเอ๊ะเราจะเข้าไปคุยกับเขาอย่างไงเพราะว่าตอนนี้คือ คือในสภาพจิตใจค่ะนะคะ ว่าว่ายอมรับอยู่ว่าเป็นคนป่วยแต่ว่า อาหารเนี่ยเรื่องอาหารที่เขากินอยู่เนี่ยเขาก็ไม่ได้ระวังเลยกินอาหารเซเว่นไปถึงเอาไม่ไปกินง่ายๆเดี๋ยวไปซื้อเซเว่นมาเวฟกินแล้วก็แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็มองดูเอ๊ะจริงๆการในเรื่องของอาหารจะช่วยเขาได้เยอะเพราะว่าตอนนี้เขาเป็นมะเร็งลำไส้ก็ตัดเป็นส่วนหนึ่งไปแล้วก็เลย ยังคิดไม่ออกว่าเราจะเข้าไปคุยกับเขาแบบไหนอะค่ะ
ตอนนี้ไม่รู้ว่า anger ที่เขามีหรือโกรธที่เขามีเป็นโทสะจริตของเขาพื้นฐานเองบุคลิกเดิมหรือว่าเป็น anger ที่อยู่ในอลิซาเบธคูเบอร์ลอสเนาะว่าเขา เขาเกิดอันนี้ปะทะเข้ามาในใจเขา shock denial anger bargain คือโกรธไปหมดอะ ช่วงที่แบบมันยังกรุ่นอยู่นะครับ จุดนี้ทำอะไรเอาน้ำเย็นเข้าลูบ นะครับให้ในสิ่งที่เขาต้องการ พอเขาได้ต้องการเขาจะหยุดลงมาระดับหนึ่ง แล้วค่อยคุยตอนนั้นนะครับ แต่ต้องให้ก่อน ถ้า ถ้าเขายังไม่อิ่มอ่ะ เขาก็ยังจะแบบอาละวาดอยู่ เพราะฉันเสียศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์หลายอย่างแล้วนะฉันทำงานก็ไม่ได้นะ ผิวหน้าผิวกายอวัยวะฉันก็เปลี่ยนไปหมดโดนตัดนู่นต้องมีถุงหน้าท้องอะไรเงี้ยนะครับ picture มันเสียไปหมดแล้ว เพื่อนฉันก็ทิ้งไปแล้วภรรยาฉันก็ไปมีคนอื่นแล้ว ลูกฉันก็หนีไม่ยอมมาดูแลโกรธไปหมดอะครับ นะพอโกรธไปหมดด้วย ในสิ่งที่เขาอยากได้ตอนนั้นอาจได้ก่อนระดับหนึ่ง เคดีไหมเริ่มเป็นมิตรละ ค่อยถามว่าโกรธอะไร นะ ขุ่นเคืองอะไรนะ ค่อยๆถามไป โดยที่เราไม่ต้องไปแบบแสดง โกรธอย่างนี้ก็ยิ่งมะเร็งก็ยิ่งลามสิคะ <laughs> ยิ่งโกรธยิ่งเผาไหม้ตัวเองนะคะเนี่ยไม่ work ไม่ไม่ต้องไปเป็นอาจารย์เขานะครับ
อาจารย์ฮะคนคนไข้สูงอายุเนี่ยคือนอนอยู่กับเตียง ที่จริงอ่ะมันเหมือนกับว่าจะพยายามลุกได้แต่ไม่พยายามลุกที่จะเดินตอนนี้เวลาไปทำอะไรให้เช่นแตะตัวไปเปลี่ยนผ้าอ้อมไปอะไรอย่างเงี้ยคือจะตีอ่ะคนไข้จะตีคนทำก็จะบ่นว่าปวดปวดปวดอะไรปวดกระดูกคนดูแลไม่รู้จะทำไงค่ะ ท่านพูดว่าปวดกระดูกท่านพูดอย่างนั้น
สูงอายุด้วยเท่าไหร่ครับ ใกล้เจ็ดสิบแล้วนะฮะก็ ส่วนหนึ่งก็คือถ้าเราดูกายว่าเอาทุกข์ออก นะเอาทุกข์ออกเอาสุขให้ มีใจว่างคือถ้าเอาทุกข์ออกก่อนเนี่ยจะ work นะครับส่วนใหญ่แล้วถ้าทุกข์ทางกายก็ต้องแก้ทางกายเยอะหน่อย นะยาได้ถึงไหม นะครับ เราจะต้องโน้ตให้กับพยาบาลแล้วบอกหมอหมอเพิ่มยาให้ถึงแล้วก็ให้ไม่สับสนด้วยนะแล้วก็อย่าอย่าหลับเยอะเกินไปมันเป็นศิลปะการปรับยาแล้วล่ะครับนะตรงนี้พอพอยาเข้าถึงดีอาการปวดลดลงจะเริ่มยิ้มออก แล้วเดี๋ยวนั้นก็จะมีตัณหาต่อไป <laughs> อยากเอาทุกข์ออกพอทุกข์ออกได้แล้วอยากมีความสุขแล้ว อยากมีความสุขก็ค่อยให้ป้อนความสุขจนถึงการละวางเรื่องอันสุดท้าย มันไม่ใช่แบบว่าเขามีความทุกข์อยู่ปล่อยวางสิปล่อยวางปล่อยวางเข้าไป ปล่อยอะไรเรา <laughs> ทุกข์อยู่เงี้ย ถูกตีใหญ่เลยให้ปล่อย ปล่อยไม่ได้นะ มันยึดมาเยอะแล้ว มีปัญหา